R O V IDOL วันนี้ขอนำเสนอ น้อง Sinestrea จากทีมรูบี้ ด้วยเธอมีความสามารถที่ไม่เหมือนใคร ก็คือสามารถใน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อวัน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 
นอนเก่งกว่าแมวอีกนะคุณพี่
ส่วนตัวแล้วในเกม R O V นั้นน้อง Sinestrea ก็พิเศษไม่แพ้ใคร เพราะไม่ว่าจะนำไป offlane หรือว่าป่า ก็เป็นที่น่าหงุดหงิดให้กับฝ่ายตรงข้ามได้ทั้งนั้น ดังนั้นวันนี้ก็เลยจะมา เอ้ย ผิดแอป <laughs> วันนี้ก็เลยจะมาบอกรักน้อง Sinestrea ผ่านการวาด fan art ขอเชิญรับชมจ้า มาจ้าวงกลมเครื่องหมายบวกตามหลักสากลศิลปะสากลจ้า
眩しい光に輝く空を染めるこの歌声。私たちの始まり。
เรียบร้อยและนี่ก็คือน้องซินของเรา
声と声が一つ。
จะพูดแบบในภาพตอนนี้ก็ไม่ถูก งั้นต้องเปลี่ยนเป็นมาช้าแต่มานะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้น้องได้เดบิวต์เรียบร้อยแล้วจ้า ยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจและให้ความรักกับน้องเยอะๆเลยนะ
てる君恐れないでね。もう止められない。始まっただけ。この歌をぶっ込めてる子供たちに捧げる。